อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวดดังๆให้กลบพระอาจารย์ไปเลยค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเบาๆค่อยไปดังตรงพระอาจารย์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาดังๆให้กลบพระอาจารย์ไปเลยค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอีกหนึ่งรอบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พอเราเกิดมาแล้วเป็นคนดีเราก็ดีเกิดมาว่าเรา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
ชั่วต่อให้เกิดมันดีแค่ไหนก็ตาม
อะระหะโต
เอาไปใส่รองเท้าลูกใส่รองเท้ารองเท้า
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ้าวแล้วทีนี้มองเข้าไปในโบสถ์เห็นไหมคะเราเห็นพระประธานไหม เราเห็นพระประธานไหมเออเราไม่ได้ขึ้นไปท่านบนบนพระประธานนะคะพระประธานนี้นะคะก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโบสถ์นะคะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็พระที่สองจะเป็นพระพุทธชินราชนะเราจะเข้าไปกราบไหม อ่าเดินขึ้นไปเลยค่ะสองแถวนะคะลูกแต่แต่ห้ามเสียงดังนะคะในโบสถ์เราต้องห้ามเสียงดังเราจะเจอธรรมชาติคือป่าหิป่าเขาเรียกว่าป่าอะไรคะป่าหิมพานต์นะคะป่าหิมพานต์ที่มีเทพเจ้าอาอาศัยอยู่นะป่าหิมพานต์ที่มีเทพเจ้าแล้วก็มีสัตว์ในตำนานนะคะอาศัยอยู่ใน ป่าหิมพานต์แห่งนี้นะคะ ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาที่โบสถ์แล้วสิ่งที่เรามองเห็นเลยคือประติมากรรมนะคะคือประติมากรรมประติมากรรมฝาผนังนี้นะคะได้จำลองขึ้นให้เปรียบเสมือนเป็น เขาหิมาลัยและก็เป็นป่าหิมพานต์ป่าหิมพานต์นี้จะเป็นที่อาศัยของเทพเจ้าเหล่าเทพเทพยดาแล้วก็สัตว์นานาชนิดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์นะคะดังนั้นในพระอุโบสถนี้ที่เรามองเห็นข้างด้านบนเลยนะคะเราจะมองเห็นชาดกหรือทศชาติหรือพระเจ้าสิทธัตถะที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าท่านได้เกิดไปเป็นพระเวสสันดรก่อนพระเวสสันดรจะต้องเป็นคนทำทานด้วยช้างจะต้องทำทานด้วยเมียให้เมียคนอื่นไปและให้ลูกนะคะกับคนอื่นไปซึ่งใดๆในโลกไม่สามารถที่จะทำทานกับช้างคู่บ้านคู่เมืองทำทานกับเมียทำทานกับลูกได้ขนาดนี้แม้แต่ดวงตานะคะพระเวสสันดรก็ให้ได้ตัดแขนตัดขาหรือให้ตับไตไส้พุงเพื่อแจกทานกับคนยากคนจนพระองค์ก็ให้ได้ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่มีมนุษย์คนใดกระทำได้เช่นนี้นี่เองเมื่อยุคต่อมา พระองค์ก็ได้เกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ได้ออกบวชนะคะแล้วก็ศึกษาธรรมจนได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ในนามของพระสมณโคดม ดังนั้นการกว่าที่เราจะได้ไหว้พระพุทธเจ้าองค์นี้เนี่ย พระองค์น่ะเกิดตายเกิดตายมาไม่รู้จะกี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัน สร้างบุญบารมีมาอย่างมากมายหลากหลายเหลือเกิน ดังนั้นการที่เราจะไหว้พระพุทธเจ้าหรือไหว้พระพุทธรูป อย่าไหว้ด้วย ความคึกคะนอง และอย่าทำเล่น เพราะเราเป็นชาวพุทธนะคะ เราจะต้องถือว่าสัญลักษณ์เหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ที่เราควรกราบควรไหว้ควรบูชา เอานักเรียนที่รักขา เราเห็นตามฝาผนังแล้วก็เห็นประตูและหน้าต่างโบสถ์หรือไม่คะ เราเห็นเป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพเทพเจ้านะคะ อันนี้เป็นภาพเทพเจ้านะคะ ที่ถือรวงข้าว ทำไมเทพเจ้าถึงถือรวงข้าวคะ ข้าวที่มีรวงมักโน้มลงมาสู่ดิน ต้นข้าวนี้รวงข้าวนี้เลี้ยงสรรพชีวิต ไม่ว่าแต่จะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานมาทุกยุคทุกสมัย และรวงข้าวนี้เองก็ถือว่าเป็นทองคำธรรมชาติ เพราะเปลือกข้าวมันจะมีสี ทอง ดังนั้นจึงถือว่าเป็น ทองคำธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเทพเจ้าจึงได้ใช้รวงข้าวตรงนี้มาเป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วในตามพระราชมณเฑียรนะคะ เป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดิน เป็นที่ประทับของราชกุมาร เป็นที่ประทับของเสนาราชอำมาตย์ หรือเป็นที่อยู่ของคนมีบุญ เขาจะเขียนภาพเทพเจ้านี้ติดเอาไว้ในประตูและก็ฝาผนัง ประตูที่เรามองเห็นที่เราเห็นเป็นภาพนั้นเราจะเรียกว่าเทพทวารบาล หรือเทวดาที่ดูแลประจำประตูด้านหน้านะคะ ฉะนั้นพูดผีปีศาจเปรตมารอสุรกายสัมภเวสีหรือแม้แต่ไสยศาสตร์มนต์ดำก็ไม่สามารถที่จะทะลุประตูเนี่ยเข้ามาได้ ดังนั้นในหนังเวลาเราจะหนีผีแม่นาคพระโขนงเขาจะหนีไปเข้าที่ โบสถ์เห็นไหมเพราะแม่นาค มีฤทธิ์มากขนาดไหนก็เข้าโบสถ์ไม่ได้เพราะโบสถ์เนี่ยถือว่ามีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่คือองค์นี้องค์ข้างบนเนี่ยถือว่าเป็นพระพุทธรูปดังนั้นพระอุโบสถเปรียบง่ายๆก็คือเป็นบ้านของพระพุทธเจ้า ในวัดวัดหนึ่งจะมีโบสถ์ดังนั้นโบสถ์เนี่ยจึงถือว่าเป็นกุฏิของพระพุทธเจ้าหรือเป็นบ้านของพระพุทธเจ้าดังนั้นบ้านของพระพุทธเจ้าจึงมีแต่ทวยเทพที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่ที่เราเห็นเป็นพระพรหมนะคะเป็นพระสุริยเทพพระจันทราเทพนะคะองค์พระอินทร์นะคะท้าวสักกะตลอดจนถึง เทพทวารบาลแล้วก็ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ต่างๆล้วนแล้วแต่มาประจำและอารักขาพระองค์อยู่ตลอดเวลาดังนั้นหมายถึงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญมากวาสนามากบารมีมากแม้แต่พระมหากษัตริย์นะคะในสมัยของพระพุทธเจ้าก็ยังต้องถอดมงกุฎและถอดฉลองพระบาทก็คือถอดรองเท้าเพื่อที่จะประนมมือแล้วก็กราบเสรวาทวันทาเอาศีรษะของตัวเองไปจรดถึงฝ่าถึงพื้นดินต้องให้ศีรษะตัวเองส่วนตรงนี้ถึงพื้นดินเป็นการกราบของพระมหากษัตริย์ในยุคสมัยพุทธกาลนะคะกราบลงไปแล้วให้หัวตัวเองเนี่ยจุ่มลงไปกับดินเลยให้ถึงพื้นดินเป็นการกราบที่สูงหมายถึงพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์นั้นศีรวาทวันทาอย่างสูงสุดว่าคนนี้เป็นพระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วก็เป็นผู้ที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่เป็นผู้ที่มีกฤษดาวินิหารและเป็นผู้ที่มีบุญอันยิ่งใหญ่เหลือเกินดังนั้นพระมหากษัตริย์เมื่อที่จะเข้าโบสถ์วิหารลานพระเจดีย์หรือไปไหว้พระพุทธเจ้าแล้วจะถอด ถอดอะไรคะถอดมงกุฎกับถอดรองเท้าเอาไว้หน้าวัดแล้วท่านก็จะเดินเข้ามานะคะเดินเข้ามาอาจจะทรงอภรณ์สีขาวหรือทรงอภรณ์ปกติแล้วก็เข้าไปกราบพระพุทธเจ้าเป็นการแสดงเป็นการแสดงความเคารพกับพระพุทธเจ้าดังนั้นในสมัยพุทธกาลจึงมีพระมหากษัตริย์หลายแคว้นเหลือเกินที่นับถือพระพุทธเจ้า แล้วก็นับถือพระพุทธศาสนาโดยถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะอันประเสริฐดังนั้นการที่เราจะศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าได้นั้นเราจะต้องไปศึกษาคำสอนก่อนนะคะถึงเราจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรโดยเฉพาะหลักใหญ่ๆเลยเป็นเด็กต้องให้ความเคารพผู้ใหญ่เป็นนักเรียนต้องให้ความเคารพคุณครูเพราะถ้าเราไม่มีท่านเราจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เราไม่รู้ว่าอะไรคือกอไก่ขอไข่เราไม่รู้ว่าวัดป่าโยธาประสิทธิ์อยู่ที่ไหนถ้าคุณครูไม่พามา เราจะไม่ปลอดภัยเลยถ้าปราศจากสายตาของคุณครูที่ดูแลเราอยู่ตลอดเวลาดังนั้นพ่อแม่คนที่สองพระพุทธเจ้าจึงนับว่าให้เป็นครู ดังนั้นคุณครูจึงถือว่าเป็นทั้งพ่อและแม่คนที่สองของเราเพราะกลัวเราจะเป็นอันตรายกลัวเราจะเป็นคนโง่กลัวเราจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็สอนเหมือนลูกตัวเองดีไม่ดีลูกคุณครูนะไม่ได้สอนขนาดนี้ลูกคุณครูเอาไปเรียนโรงเรียนอื่นแต่คุณครูกลับมาสอนลูกชาวบ้านซึ่งสอนยากไม่ใช่ลูกตัวเองแต่ต้องมอบหัวใจมอบความรักให้เด็กคนหนึ่งที่ไม่ใช่ลูกของตัวเองแต่ต้องอยู่กับเขาตลอดระยะเวลาสามปีห้าปีสิบปีกว่าเขาจะจบไปฉะนั้นจึงถือว่าเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่มากและหนักมากดังนั้นเราจึงเรียกว่าครุหรือครู ครูหมายถึงอะไรคะมีความหมายว่าอะไร ไม่ใช่ครูนะอ่าครุหรือครูหมายถึง ผู้ทำหน้าที่อันหนักนะคะ ผู้ทำหน้าที่อันหนักตั้งแต่สอน หัดสอน หัดขีด หัดเขียน หัดท่อง หัดจำ เอ้า พูดตามคุณครูกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราจนถึงฮอนกฮูกตาโต กว่าจะท่องได้เราต้องอาศัยจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี ท่องเสร็จแล้วผอ.มาอีก เอ้าคุณครู ต้องไปจัดการให้นักเรียนท่องสูตรคูณให้ได้นะ สองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่สองสามเป็นหกสองสี่เป็นแปดสองห้าเป็นสิบกว่าจะท่องได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ก็เป็นหน้าที่ของครูที่ต้องมานั่งสอนพวกเราจนจะเป็นจะตายเพื่อให้เราอ่านออกเขียนได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าถ้าผู้เป็นศิษย์มีความประมาทต่อครูของตนมักจะถึงความพิบัติและชิบหาย ถูกต้องไหมคะ ผู้ที่มีความอกตัญญูไม่รู้คุณมารดาบิดาย่อมถึงแก่อบายภูมิ แปลว่าตายแล้วไม่ได้เกิดมาแน่นอน เพราะถ้าเราไม่มีคุณธรรมจริยธรรม ถ้าเราไม่มีความกตัญญู เป็นลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ เป็นลูกตบตีพ่อแม่ เป็นลูกด่าทอพ่อแม่ เป็นลูกที่มาทำร้ายพ่อแม่ เกิดมาเพื่อล้างผลาญ เกิดมาเพื่อเอาเปรียบ และก็เกิดมาเพื่อฆ่าพ่อฆ่าแม่ ลูกแบบนี้เราจะเรียกว่าลูกทรพี หรือลูกอกตัญ ตายแล้วต้องไปนรกอย่างเดียว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าไม่มีบาปอะไรที่หนักเท่าทำกับพ่อกับแม่นะคะ ถ้าใครทำกับพ่อกับแม่แล้ว ถ้าใครทำกับพ่อกับแม่ได้แล้ว ตบตีพ่อแม่ฆ่าพ่อแม่ได้แล้ว แล้วคนอื่นจะไม่กล้าทำได้ยังไงใช่ไหม สบายบือ เพราะเธอไม่ใช่พ่อแม่ของฉัน เอาปืนไปยิงเลยเนี่ย เอาไม้เสียบลูกชิ้นมาจิ้มตูดคุณครูนี่ได้เลยนะ เพราะว่าไม่ใช่พ่อแม่ของฉันนะ ฉันทำได้ทุกอย่าง ดังนั้นถ้าเราทำกับพ่อแม่ด้วยความรัก ความนอบน้อม ความเคารพ ความบูชา เราจะเป็นคนที่อยู่ในตระกูลที่สูง อยู่ในตำแหน่งที่ดี เทพเจ้าเหล่าเทวดาก็จะช่วยเหลือ เราจะกลายเป็นคนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ เทวดาคุ้มครองรักษา ดังนั้นเขาจึงบอกว่าคนดีผีคุ้ม แม้แต่เกิดมาจะเป็นคนยากคนจน พ่อแม่ตายจากเรา เราจะอยู่กับยายก็ตาม จะอยู่กับใครก็ตาม คนดียังไงเทวดาต้องช่วย จำไว้คำนี้ให้ดีนะ ต้องจำไว้คำนี้ให้ดี เทวดานะจะช่วยเฉพาะคนดี มีความกตัญญูรู้คุณ ไม่ว่าแต่รู้คุณต่อบุพการีพ่อแม่ ไม่ว่าแต่จะรู้คุณต่อคุณครูบาอาจารย์ ไม่ว่าแต่รู้คุณพระเจ้าพระสงฆ์ที่เผยแผ่พระศาสนาให้เราได้รู้ว่าอะไรคือพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนามีความจำเป็นและมีความสำคัญกับอะไรอะไรบ้างต่อเรานะคะ โอเค อรหังสัมมาพร้อมกันสวยๆสิคะ อ่า หนึ่งอ่ะคุกเข่าลูกอ่าฐานสุดท้ายของเราแล้วนะคะฐานสุดท้ายของเราอู้ดีมากเลยที่เข้ามากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดียวที่เงียบนะกลุ่มเดียวที่เงียบนะกลุ่มนอกจากนั้นโห เป็นแม่ค้านะแม่ค้ามาขายของในโบสถ์เสียงดังจนนะเอาโอเคมองหาพระพุทธเจ้านู่นข้างบนขอนักเรียนอันเป็นที่รักได้บูชาพระพุทธเจ้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบงามๆขอบูชาพระพุทธเจ้าสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิสาธุขอบูชาพระธรรมคำสอน สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิสาธุขอบูชาพระสงฆ์ผู้เผยแผ่พระศาสนาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอ้าวเราจะไปตั้งแถวอยู่หน้าโบสถ์ลงไปใส่รองเท้าให้เรียบร้อยแล้วตั้งแถวแล้วเราก็จะเดินทางไปที่ศาลาเพื่อทำการสรุปฐานนะคะ